สวัสดีครับขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็มาที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็นคู่ที่ น่าจะ มันที่สุดของวันนี้และน่าลุ้นที่สุดแล้ว ก็คือดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลอีกแล้วนะช่วงนี้นิวคาสเซิลแบบมีแต่แมตช์หนักๆทั้งนั้นเลยนะ แมตช์ที่แล้วเนี่ยคู่เนี้ยดอร์ทมุนด์บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะ วันนี้เรามาเทียบกันดีกว่าว่า ในลีกเนี่ยแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนเนี้ยในลีกนะอยู่อันดับ 4 แข่ง 10 ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ถือว่าเป็นฟอร์มที่ ก็ดีนะก็ดีมาตรฐานนะครับเพราะว่าปีเนี้ยดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นไม่ได้แข่งกันแค่ 2 ทีมแล้วมันมีเลเวอร์คูเซ่นกับสตุตการ์ทเพิ่มเข้ามานะครับดอร์ทมุนด์ก็เลยแบบว่า อยู่ที่ 4 แต่ว่าคะแนนเนี่ยเท่าสตุตการ์ทนะ แล้วก็ตามบาเยิร์นอยู่ 5 แต้มส่วนนิวคาสเซิล อยู่ที่ 6 แข่ง 11 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 20 แต้มนะครับ นิวคาสเซิล ด้วยความที่ต้นฤดูกาลนะเขาเจอทีมใหญ่ๆเยอะ ก็เลยจะมีเสมอมีแพ้อะไรแบบว่าเยอะหน่อยนะครับ ก็ฟอร์มถือว่าโอเคถือว่าดีเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ย ชนะอาร์เซนอล ในลีกนะ 1-0 ในบ้านตัวเองซึ่งแบบว่า เป็นอะไรที่ น่าจะมีดราม่าพอสมควรกับประตูของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เล่นหนักทั้งเกมวันนี้ก็ ถือว่าได้พักน้อยนะสำหรับนิวคาสเซิลเนี่ย เพราะว่าเขาเพิ่งเตะไปตอนวันอาทิตย์ พักวันจันทร์วันเดียววันนี้เตะอีกแล้ว แล้วนักเตะที่ใช้วันนี้ก็ต้องใช้ชุดเดิมกับที่เจออาร์เซนอลนะ ผมว่าอาการล้ามีให้เห็นแน่ๆดอร์ทมุนด์เนี่ยแมตช์ล่าสุดที่เตะก็คือวันอาทิตย์เหมือนกันพักวันเดียวเหมือนกันแต่ว่าดอร์ทมุนด์น่ะแพ้บาเยิร์นคาบ้านตัวเอง 4-0 เลยนะ ผู้เล่นที่คาดการณ์วันนี้ครับดอร์ทมุนด์เนี่ยน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 โกก็ยังเป็นเกเกอร์โคเบลเหมือนเดิมหลัง 4 จะมีมาริอุสวูฟ แมตต์ฮุมเมล นิโก้ชัตเตอร์เบกแล้วก็ยูเลียนยีเลเซนนะครับกลาง 2 จะมี เฟลิกเอมเมซ่าแล้วก็ชาลี เอิร์ซานเกมลุก 3 ดอนเยมาเลนมาโกลอยยูเลียนบันกองหน้านิคัสฟิลคุก นิวคาสเซิลวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 นะครับโกเป็นนิกโป๊ปหลัง 4 เนี่ยจะมีลิฟาเมนโต ฟาเบียนแชร์ชามาลอสเซลแล้วก็คิแลนทิปเปียนะครับ กลาง 3 เนี่ยจะมีลองสตาฟบูโน่กิมาไลท์แล้วก็เชลลิงตัน เกมลุก 3 เนี่ยจะมีโอเมลอน คอลัมวิลสันแล้วก็อันโทนีโกดอนก็คือชุดใหญ่ทั้งคู่แหละแต่ว่าอย่างที่บอกพักน้อย มุมมองคู่นี้ผมว่าค่อนข้างสูสีนะ เพราะว่า บอลน่ะมันทันกัน แล้วก็พักน้อยเหมือนกัน ผลเนี่ยออกได้3หน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นใครเสมอหรือว่าใครชนะเนี่ย ด้วยความที่บางทีอ่ะคู่เนี้ย ประตูเดียวก็ตัดสินชนะได้เลย ด้วยความที่นะครับเหนื่อยล้าจากการแข่งขันแมตช์ใหญ่ด้วยกันมาทั้งคู่ คิดว่าคู่นี้น่าจะจบที่เสมอนะครับ 0-0 1-1 ประมาณนี้ แล้วช่วงท้ายเกม น่าจะตะคริวกินกันทั้งทีม ยังไงก็ฝากร้านเสื้อผ้าผมด้วยนะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์ กดไปที่ตะกร้า เสื้อผ้ามือสองของแท้สภาพใหม่ ยังไงก็อุดหนุนด้วยนะครับ